สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพามาตามตรงวดครับแนวทางของปู่สำนักสงฆ์เด้อครับพี่น้อง งวดวันที่1เมษายน 2565ครับไปฟังน้ำกันครับว่างวดนี้ปู่เพิ่นจะให้แนวทางตัวใดเนาะพี่น้องครับเพื่อตัวเลขถูกใจ ตรงใจ โดนใจเนาะครับจังตามครับถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับเป็นแนวทางเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดบ่ว่ากันครับพิจารณาเบิ่งเอาครับเอางวดนี้ครับไปฟังน้ำกัน ครับว่าปู่สำนักสงฆ์ครับเพิ่นจะเน้นให้ตัวใดครับผม
ก็ว่ามันเลข76นี่ว่ามันออกโดนแล้วเนาะมันบ่ใครออกหรอก
อืม ครับ
ก็เลยบ่หัวซากับนำเขาเจ้า
ครับ
มันก็ออกมาซะของเขาเจ้าก็เลย
ค่ะ
อืม
67ซะ
67ตรงๆเลยที่ปูเลข
ค่ะ
เขาเจ้าเขาเจ้าได้มาเขาเจ้าได้มา567
ปูโน่นผาแดง 567 แมนแมนครับ
ค่ะ
แม่ออกมาบอกสู่ฟังอยู่ว่าเขาเจ้าได้เลข567นี่ว่าซั่นว่า ก็ไปถามเขาเจ้าอยู่ก็ หมู่เจ้าพาซื้อตัวดอกก็บอกเขาเจ้าอยู่ดอกว่าบัดฮอดมื้อลืมจ้อย
ค่ะ
<laughs> ฮอดบ่ได้ซื้อนำเขาเจ้า
กัน ได้ไปตามอยู่ปูได้ไปตามให้ นั่นอยู่ให้เพิ่นอยู่ครับเพิ่นได้มาหา67เลขปูโน่นผาแดงงวดที่แล้วน่ะปู
อืม
ค่ะ
อืม
วันนี้เพิ่นบ่ละได้ค่ะ
งวดนี้เพิ่นทันได้ได้
งวดนี้เพิ่นเขาเจ้าสิมาเฮ็ดเอาล่ะ
ค่ะ
เอาแล้วมื้อวานเขาเจ้ามาเฮ็ดหยังปูเขาเจ้ามาเลี้ยงบ่มาหยัง
มาเลี้ยง ก็สิว่าพูดก็สิว่าคันถูกก็สิ ว่าก็สิบาเพิ่นไว้ล่ะมั้งก็ว่าคันถูกก็สิมาเลี้ยงมาหยังจั่งซี้
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
ครับอืม
นะ เขาเจ้าก็สิมาเลี้ยง
โอ้แต่ว่าเขาเจ้าทันได้มาเอาแม่นบ่ปู
บ่ทันมาเอาดอกมาเอาไม่ออก
ทันได้ได้
หันมาเอาไม่ออกมาเว้าแล้ว
เว้าสู่ฟังน่ะแม่นบ่
บ่ไม่ออกนี่อยู่นี่แฮ่งข่าวกว้างคือหยัง
ค่ะ
<laughs> แต่ว่ามาจังหันก็บ่โซกันแล้วไม่ออก
<laughs> ครับอืม
มาถามเอาแต่นำยาคูล่ะไม่ออก
อืมผู้ใดผู้เป็นเพิ่นมาเอาปู
พ่อใหญ่จารย์วิเชียรคนอยู่กับบ้านคำพู้นล่ะ
โอ้
แต่พ่อใหญ่นี่เลาก็ เรียนเป็นของเป็นธรรมรุนะความหมายเขาเจ้าน่ะ
โอ้ครับ
แต่กี้เลาเรียนหักไม้อิหยังก็ล่ะซุมของเหี่ยของหายคนลักของลักหยังเขาเจ้าก็ไปเบิ่งนำเลาอยู่
ค่ะ
อื
โอ้ค่ะ
มครับ
แต่กี้เลาก็คนธรรมดาแต่ว่าห่าลางเทื่อเลาก็แต่งตัวแบบ อั่นห่าลางเทื่อ ตกว่างเลาก็หนวดยาวผมยาวพู้นล่ะเลา
โอ้ค่ะ
ห่าลางเทื่อเมียจ่มดู๋ก็เป็นว่างก็ตัดผมออกคือเก่า <laughs> เลาก็เฮ็ดคือจั่งเขาเจ้าก็ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าเอิ้นแต่เลาว่าปู่ปู่ว่าจั่งซี้เนาะแม่นบ่ล่ะ
<laughs> เออ
อืม
ครับ
ปู่ชีปู่หยังก็ลักษณะมันก็คือจั่งบ้านเรานี่ล่ะเอิ้นจ้ำเอิ้นปู่ชีผ้าศอกผ้าขาวคือจั่งเขาเจ้าเว้ามานี่ล่ะ
อืม
โอ้ค่ะ
ครับ
เขาเจ้ามาเรียนฝ่ายนี้เด้เขาเจ้าหาโชคหาลาภทางนี้เดะ
ครับ แต่จังว่างวดนี้ก็จะตามอยู่ปูแต่ว่าเพิ่นท่านใดๆมาว่าซั่น
เออก็จั่งมาเบิ่งก็ได้อันได้ยินข่าวก็จั่งเขามาถ่ายเขาเจ้าให้ถ่าย
อ่า ครับ
ค่ะ
อืม
เพิ่นว่าสิให้มันก็สิให้ดอกติปู่ก็ได้
แต่ว่าขันบ
แต่
แต่ว่า
ริไทย
ความหมายถ้ามันวุ่นวายหลายมันก็
แม่นค่ะ
ขออย่างเดียวนี่ส่วนมากเพิ่นให้มาอยู่แต่คนเรานี่อย่าตั๋วกันความหมายอันหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนมากคนมันสิตั๋วกันนี่ล่ะ
ครับปู
เพิ่นให้ตัวหนึ่งก็พากันไปตั๋วกันตัวหนึ่งบัดนี้มันก็เลขมันก็เลยตั๋วกันไปนำตัว
ค่ะ
<laughs>
เพิ่นหนึ่งก็ไปทางหนึ่งเพิ่นหนึ่งไปทางหนึ่ง
อ่า
มันก็ทางแนวมันนี่มันก็บวกกันแหน่กับโชควาสนาเรานั่นล่ะห่าลางเที่ยก็ดวงเรามามันก็จั่งมา
ค่ะ
<coughs> คือจั่งปู่นี่ล่ะดวงบ่มามันก็หลุยปิดหลุยแปดนี่ล่ะ
ธรรมดาแนวทางนะปู
เออ
ค่ะ
แต่งวด <coughs> ไปตามน้ำแม่เพิ่นอยู่งวดที่แล้วแนวทางของปูนุ่นผาแดงเพิ่นก็บอกมา 567 ไม่ออกกันนะครับ
ค่ะ ไม่ออกคำปูนไหมค่ะ
เออแม่
อืม
ค่ะ
วิทย์เพิ่นสิเข้ามาดูอยู่ดอก
ค่ะ
นั่นแหละครับไปตามน้ำเพิ่นละปู
เพราะว่ามัน เออเพิ่นสิเข้ามาเรื่อยอยู่คันเพิ่นเข้ามา
ถาม
อืม
ขาย
ไปถามน้ำเพิ่นเมื่อวานเพิ่นว่ามันยังบ่ละได้คือกันค่ะ
ยังได้
เพราะว่า
นะครับ
เพิ่นว่าเขาเจ้าบ่ให้เฮ็ดหลายคนเขาเจ้าเฮ็ดเอาคราวเดียวเขาเจ้าก็ไปเพิ่นว่าเนาะค่ะ
อ่า
เนี่ย มันคือว่าเลขอัน เสียกผูกคอตายเพิ่นคือว่าได้7273
อืม
อยู่ไสค่ะ
บ้านจำปาเด้ เขาเจ้าเรียกเลขเสียกผูกคอตายคนตายไปเฮ็ดนั่นแหม
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ว่าได้7273อยู่
อืม
ค่ะ บ่รู้ค่ะ
แล้วปูงวดนี้ฝันแล้วบ่ครับ
โอ้อันนี้ก็ฝันแต่ต่องวดพู้นล่ะมันก็จักสิเป็นจั่งใดดอก
<laughs>
ค่ะ
เออของปู่ก็ได้
ค่ะ
อ่า
ก็เป็นเพียงแนวทางคือกันล่ะ
อ่า
ค่ะ
ความฝันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ฝัน
เลขความฝันนั้นจังบ่หลายตัวปู
โอ้ก็หลายตัวคือเก่านั่นล่ะ
<laughs> เน้นให้รถแม่ปูกับฟันให้รถ
โอ้ย เว้าพื้นเรื่องนี้มันก็จักแม่นอยู่แหล้วมันความหมายมันก็บ่รู้คือว่านี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ความฝันนี่ก็แล้วแต่ความฝันฝันไปเด้บ่หั้งบ่คือ หั้งเน้นบ่ได้คือจั่งเลขเขาเจ้าเฮ็ดล็อกบ่เด้
อืม
อันนี้ความฝันตื่นขึ้นมาก็ฝันโลดเนาะหาแต่หาลางเที่ยหูเมียสามเที่ยก็ฝันสามเที่ยเดะ
<laughs> ครับ
ค่ะ ฝันว่าจั่งใดค่ะปู่
คัน งวดนี้พ่อเพชรก็มาเอาก็บอกพ่อเพชรว่าจั่งซี้ล่ะฝันแต่ต่องวดฝันแต่มื้อที่แรกก็ฝันว่า คืออยู่เรือนนี่เป็นงานอิหยังบุ เรือนล่ะเรือนซุมื้อนี้ล่ะเรือน หลังเก่าหลังเคยอยู่นั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เรือนน้องสาวอยู่ซุมื้อนี้ล่ะก็ว่ามันคือจั่งโยมแม่เลาเป็นบุญเป็นงานหยังมีคนหลายหลายโลดพากันไป กินข้าวกินน้ำแตกตึ้มๆเอ้าก็บ่ได้ถามเพิ่นเลาดอกว่าก็บ่ได้ในความฝันก็บ่ได้ถามว่าเป็นจั่งหมู่เจ้าจัดงานอิหยังก็บ่ได้ว่าอิหยังดอก
ค่ะ
ครับ
ก็เลยฝันก็บ่ฝันโดนหรอกก็ฝันส่ำนั้นล่ะก็บ่ได้ถามก็มีแต่ว่า ก็เลยคิดว่ามันฮ้วยเลขมันสิออกอยู่เลขบ้านเรือนบ่ซั้นดอกว่า
ค่ะ
อืม
แต่เลขบ้านเรือนมันก็เคยออกอยู่ซุเที่ยห่าลางเที่ย
อ่า
ค่ะ
ก็ฝันส่ำนั้นล่ะ
ตัวใดล่ะเจ้าค่ะ
ฟัน
อันนี้ เลขบ้านเรือนมันก็เท่าใดบ้านเลขบ้านมันก็124
เอา
124
<laughs> คือวางซั่นเนาะบัดนี้1 2 4
เออ
แต่มันเคยออกอยู่เดะห่าลางเที่ย 41 24มันก็ออกอยู่แต่กี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บัดนี้มาฝันบัดรุ่นก็มาฝันเกี่ยวไม่ออกนี่ล่ะ แต่ฝันเกี่ยวไม่ออกกันสามคนพู้นเดะ ที่แรกฝันเกี่ยวไม่ออกผู้หนึ่ง ก็มาถามอายุเขาเจ้าเบิ่ง
ค่ะ
เลาก็อายุว่าที่แรกเลาว่าได้56กับ65ปีนี่ล่ะ
อ่า ครับปู
บัดผู้ที่สองก็ เนี่ยก็ฝันเกี่ยวนี่พ่อออกนี่ คือจั่งพากันกับเลานี่พาว่าสิพากันไปปลูกกกไม้ทางใดบุล่ะไปรดกกไม้กกไหลแต่ว่า ก็เลยฝันว่าเจ้าได้จักปีแล้วได้56ปีว่าซั่นน่ะ
โอ้
อ๋อ
โอ้เอา
คือตรงกันแต่ค่ะ
บัดนี้ผู้ที่สามก็ไปฝันอีกบัดนี้ฝันว่า คือจั่งเข้าไปเรือนเขาเจ้านี่ล่ะเขาเจ้าสิเอาอิหยังมาถวายนี่แต่ว่าบัดเขาเจ้าเลยมาถวาย เพิ่นก็เลยว่าหัวซาว่าซั่นว่าเจ้าสิเบิกก่อนบ่ว่าซั่นว่า
อ่า
อืม
ในความฝันนี่เจ้าสิเอาก่อนบ่ว่าซั่นว่า
ค่ะ อืม
เอาให้ก็เอาตั่วซั่นดอกว่า
อ่า
บัดนี้ก็เลยไปบิณฑบาตก็เลยถามอายุเลาอีก เลาก็ว่าได้อายุคือกันนั่นแหม
56
56 ปีคือกัน
56โอ
โอ
นั่นแหม้
้
ก็เลยว่าฝันคือกันฝันให้เกี่ยวเขาเจ้าสามคนอายุส่ำกันคือกัน
จะบ่356บ่ปู
ก็เลย มันก็บ่แน่ก็เลยตีให้ โยมแม่เพิ่นเข้ามาวานก็เลยตีเพิ่นว่า จัก3 กับ2ก็เลยตี265
โอ้สามคนก็สิบ่เป็น 365บ่ค่ะ
สาม 356เด้อปู
356บ่ค่ะ
ถามก็ถามตัวจักว่าจังว่าว่านี่ล่ะมันสิ
อ่า 356นี่แหละปู
เออ
เนาะครับ
ก็จั่งซี้ล่ะความฝันก็จั่งซี้ล่ะ
โอ้
มันก็จักสิเป็นจั่งใดแต่ความ
เพราะว่า ฝันแต่เกี่ยวกับอายุของพ่อออกไม่ออกนี่บ่แน่เด้เนาะปูเนาะ
เนี่ยแต่ว่าความหมายว่ามันฝันสามเที่ยมันก็คือยังอายุส่ำกันเป๊ะอะนะความ
ค่ะ
อ่า
หมายนั่นน่ะ
ครับผม
ก็เลยโยมแม่เลาเข้ามาว่านก็
อืม
พอเพิ่นเข้ามาก็ให้ตัวนี้ล่ะว่าก็ตัวกันก็ว่าให้65กับ95นี่ล่ะ
โอ้ 65 95
โอ้มักอยู่ค่ะ
เพราะว่ามัน 6 กับ5 6กับ9มันตัวเดียวกัน
มักนำเลยค่ะงวดนี้
เขากับเก้าตัวเดียวกัน
เนาะ
ค่ะ
เออบัดเลขบ้านก็ให้เพิ่น
อืม
นี่ล่ะ
124
124กับอั่น724นี่ล่ะว่าถ้า1กับ7มันตัวเดียวกัน
อืม <laughs> ครับปู
ก็ส่ำนี้ล่ะความฝันก็จั่งว่าก็ให้
สำนี
อั่น ญาติโยมทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งนั่นล่ะ
ค่ะปูเขียนให้เลยค่ะ
ปู่ห่าลางเที่ยปู่ก็ฝันลวงฝันลายว่าติ <laughs>
ค่ะ ให้ปูเขียนให้นำเลยค่ะ
เออบัดห่ามันโชคมันหมานมันล่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
เอาตัวอีกตัวหนึ่งบ่ บ่คืนก็ฝันว่าคือจั่งไปทางใดกับโยมพ่ออีกแต่ว่าถ้าฝันเกี่ยวโยมพ่อนี่มันเป็นโลดเดะ95
โอ้
ค่ะ
96โลดเดะ
95 96บ่
เออ
ค่ะ
มักน้ำอยู่ปู56นี่95 96นี่
เออเพราะว่ามันเคยฝันเกี่ยวฝันเกี่ยวเพิ่นออกโลด
ครับ
ตัวนี้
ค่ะ
อื
บ่95ก็ 96โลด
ม อืม
คันฝันเกี่ยวโยมพ่อยามใด
ครับปู
ค่ะ
คือจั่งมันพาไปทางใดดอก
อ๋อท่านผู้ชมครับ แคปเอาเด้อครับ ปูสำนักสงฆ์ครับให้ต้องงวดแล้วครับงวดวันที่1เมษายน2565ครับปูว่าฝันเกี่ยวกับบ้านบ่ปู
เออฝันเกี่ยวคือจั่งไปเรือนอยู่เรือนนี่ก็เลยตีให้เป็น7นั่นล่ะ 72เออบ้านเลขที่อีหลีก็
อ่า ครับ 124บ่ปู บ้านเลขที่12 ครับ
124
อืมแต่ว่าปู1กับ7ตัวเดียวกันกันไว้
เออก็เลยให้ 7ใส่ทางหน้าซื่อๆดอก
ครับ
ทุกเที่ยมันก็เคยออกบ่หันบ่ออกหันแต่ว่าเพิ่นเรื่องมักก็มักพู้นล่ะตัวทางหลังพู้นล่ะ
อ่า ครับผม
เออ
อืม เอาพี่น้องครับ 724 124 356ครับแต่ว่าปูเน้นที่356เด้อครับผมครับ2ตัว2441ครับ5695ตัวเน้นนะครับบนล่างกลับไปน้ำเด้อครับผม
ครับ
ครับหน้าเบิ่งเอาละครับท่านผู้ชมเนาะปูเนาะ
เออพิจารณาเบิ่งเอาล่ะญาติโยมก็เลย
ครับ อ่า
อันถึกใจกันลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งหาซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่ง
อ่า อ่าครับผม
ว่าถ้ามีโชคมีหมาน
ครับ
ปู่ก็ความฝันเนาะก็ให้เจาะจงบ่ได้เด้ปู่เจาะจงบ่ได้คือจังเลขอะไรคือเจ้าเด้
อ่า
ค่ะแม่น
เอา
อาจจะว่าให้เน้นบนเน้นล่างโว้ยปู่เน้นบ่ได้ดอก
อยู่ค่ะปู่ ค่ะ
<laughs> เว้าบ่เป็นเว้าบ่แต่ว่าก็ในความฝันก็คิดว่ามันฝันเป็นจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ครับเอาคลิปนี้สำนี้ครับผมสวัสดีครับ